อ๋อ เฮ้ยหล่อนะเนี่ย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปีมังกรหิรัญยสมบัติครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อภิพอายุเก้าขวบมาจากสตูลครับ
โอ้
อ
โหมาไกลเลืยน้องภิพอ่าไหนบอกสิลูกชุดนี้เล่นกีฬาอะไรครับ
ม
เล่นกีฬาปิงปองครับ
แล้ว
นะ
อืม
เล่นมานานหรือยังครับลูก
เล่นมานานแล้วครับ
ตั้งแต่กี่ขวบครับ
ตั้งแต่หกขวบครับ
โอ
โอ้หกขว้บ
ทำไมถึงชอบเล่นปิงปองครับ
เพราะว่าได้ตีโต้กันครับ
อ๋อได้ตีโต้กัน
ชอบใช่ไหม
โอเค
อ๋อ
ชอบตีโต้ชอบตีโต้
ผมชอบคำตอบนี้
แล้วทุกวันนี้ได้ไปแข่งที่ไหนรางวัลที่ภูมิใจที่สุดคือรางวัลอะไรเอางี้
รางวัลที่โคราชครับ ชิงแชมป์ประเทศไทยได้ที่สามครับ
อ๋
ว้าว
โอ้เก่งมากลูก
อ
อันนี้ไปไปแข่งในนามของตัวแทนอะไรครับน้องภิพ
โอ้โห
ศูนย์เยาวชนเทเบิลเทนนิสจังหวัดสตูลครับ
อ๋อจังหวัดสตูล
โอ้มีชมรม
แล้วอย่างเราเนี่ยอยู่แรงไหนครับ
อยู่แรงสองครับ
อัน
ของ
ของประเทศไทยครับ
โอ้โห
ว้าว โอ้โห
แรงสอง
รุ่นอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ เก้าขวบครับ
อ
อ๋อ
ื ม
สมมุติว่าเราได้รางวัลมาแล้วได้ถ้วยมาแล้วเนี่ยเอาไปอวดใครคนแรก
เอาไปอวดปู่ครับ
โอ
อวดคุณปู
เอ้า
้
ทำไมทำไมถึงอวดปู่เป็นคนแรกอ่ะ
เพราะว่าปู่บอกให้อวดปู่คนแรก
อ๋อ
มีคำสั่งมา
แสดงว่ารักคุณปู่มาก
มีคำสั่งมา
ใช่ครับ
คุณปู่ไปเชียร์เราด้วยไหมลูกข้างสนาม
ไม่เชียร์ครับ คุณปู่อยู่บ้าน
อ๋อเชียร์อยู่ที่บ้าน
เออ
ครับ
แล้วทำไมคุณปู่ไม่ไปเชียร์ข้างสนามด้วยลูก
ปู่ไม่ค่อยแข็งแรงครับ
อ๋อ
เออเขาเกิดอุบัติเหตุครับ
อ๋อเหรอคะ แล้วตอนนี้อาการคุณปู่เป็นไงบ้างลูก
อาการปู่ก็เริ่มดีขึ้นครับ
เดินเดินไปไหนมาไหนได้ไหมคะคุณปู่ตอน
ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเค ก็ก็เลยรอส่งแรงใจเชียร์จากทางบ้านใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่ครูเพิ่งซื้อโต๊ะปิงปองมาเล่นที่บ้านเหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
จริงชอบมาก
เหรอ
แต่เล่นไม่เก่งหรอกนะแต่ว่าชอบ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
อะแล้ววันนี้ภิพความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ไม้ปิงปองกับยางปิงปองครับ
อ๋ออ่ะแล้วไม้ทุกวันนี้ที่ใช้อยู่สภาพเป็นยังไงลูก
สภาพมันเก่าแล้วครับ
โอเค
อืมโอ้ยเป็นอาวุธของเราอะนะ
เอาเอา เอาไปต่อยอดความฝันนะอ่ะ
ครับ
พร้อมแสดงความสามารถหรือยังลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
มา
สวัสดีครับภิพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี
นี่ นี่ โช่ว์โชว์
อันเน่
เออ
อันเน่
โชว์โชว์
เออ แม่เสียเวลาตรงนี้แหละ
เพื่อเพื่อ
คือ คือผมกำลังจะท้าน้องผม
เหรอ
นี่ครับ
อันเน่
โธ่ ดู
คืออะไรฮะ
คือผมกำลังจะทำในสิ่งที่ผมจะท้าเขาอะผมอยากรู้ผมจะทำได้ไหม
อ๋อเหรอ ดอกก็ธรรมดานี่เอ้ย
เอ้ย มีขอบ มีขอบถอย
อ่าฮะ
คือไม่ได้ดอกธรรมดาครับเดี๋ยวผมจะท้าเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ดอกอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่าเนี่ยผมไม่ได้อยู่เนี่ย ให้ใช้สันดอก
โอ้โห
ว้าว
อันนี้ยาก
ให้ใช้สันดอกคือเนี่ยผมกำลังดูอยู่มันทำได้จริงไหม
อันนี้ยาก
ไม่ได้ครับ
เมื่อกี้ได้ทีนะเมื่อกี้
ผมไปขอตัวปิงปองพิบแป๊บนึงนะลูกนะ ขอตัวปิงปองของคริสเตียนช่วยโชว์หน่อย
<laughs>
พี่พี่ตรงนี้เลยพี่
คือ คือถือว่าคุณตาแหลมมากนะ คุณไม่ไปทางนู้นถูกแล้ว
ครับ
อืม
คุณมาทางนี้ถูกต้องแล้ว
ผมขอสองทีพี่
ผมให้สาม
อ่าได้พี่คือถ้าพี่พี่ไม่ไหวพี่กลับมาที่เดิมได้นะ
ผมให้สาม ผมไม่เริ่มต้นด้วยแบบนี้ด้วยนะ ผมเริ่มต้นจากขอบเลยแล้วกัน
อ่า เอาเลยพี่เอาเลย
ขออนุญาตยืนเพราะว่าอันนี้ผมว่ามันง่ายไป
เชิญครับ ครับ
ผมเริ่มต้นจากขอบเลย
ครับ
สามที
สามทีครับพี่
ติดนี่เพราะนะ พอดีติดอันนี้ฮะ
อ๋อเหรอถ้าอย่างนั้นเอา
ไปอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ
พอดีผมติดตรงนี้
ให้ให้ทีมงานล้อตรงนี้ออกไหม
ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดนะจะเห็น
เชิญครับ
อ่า
เชิญครับ
สามที
เอาเลยค่ะ
<coughs> อันนี้ไม่ติดแล้วนะ
ครับครับ
อ่า
ไม่มีข้อแก้ตัวนะเมื่อกี้ผมติดตรงนี้
ได้ครับ
สามทีเอาไปห้าทีดีกว่า
ครับ ครับได้เลยครับพี่
เออสามทีได้
เฮ้ยสามเฮ้ย
ติดผมติดตรงนี้
จริงด้วย
สาม
ผมติดตรงนี้
ผมติดเอาผมล้อ
โอ้โห
ผมติดตรงนี้ผมติดตรงนี้ผมติดตรงนี้
ออกไหมผมล้อตรงนี้ออกไหม
ครับพี่เป็นเป็นความผิดของโต๊ะครับ
เราล้อไหมเราล้อตรงนี้ออกไหม เอาไหมเราล้อโต๊ะออกไหม
นี่ไง
คือมันยากพี่
ยากฮะยากฮะยาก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 
มันยากคือมันยากมันยาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมท้าน้องผมอ่าขอบขอบคุณพี่ป๋องครับขอบคุณครับ
ครับผม ยินดีฮะเป็นไงผมเก่งกว่าคุณนี้ไหมครับ
ผมเก่งกว่าเยอะ
โอเค
เก่งกว่าเยอะพี่
โอ้ยไอ้นี่ ใครๆก็อยากชนะเรา
ภิพลูก
ครับ
ปกติเวลาเดาะเนี่ยคนเขาเดาะอย่างนี้ลูก แต่เราจะท้าน้องภิพไม่ใช้ตรงนี้ครับ ให้ใช้สันในการเดาะ ท่านผู้การครับ สิ่งที่เราอยากได้ก็คือว่ายี่สิบครั้งสมมติว่าเห็นว่าไม่รอดเนี่ยตรงนี้มาช่วยได้ ใช้หน้าใหญ่ช่วยได้แต่ว่านับรวมตรงนี้ให้ได้ยี่สิบครั้ง
อืม
เข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
รับอุปกรณ์ไปก่อน อ่าแล้วยืนตรงกลางลูก
ตัวกระจิ๋วหนึ่งนะ
ยากนะ ยากนะ
อันนี้คือเป็นโจทย์แรกอุ่นเครื่องครับ
อุ่นเครื่องนะ
อันนี้แค่อุ่นเครื่อง พร้อม ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบพอไหมลูกสามสิบเอ็ด
โอ้โห
ชิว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 
โอ้โห เฮ้ยสุดยอด
ดีกว่าตัวนู้นเยอะ
ก็แค่สิบเท่า
ไม่เท่าไหร่
คือ
อุ้ยกูก็แค่สิบเท่า
ผมไม่ได้สนใจเรื่องจำนวนปริมาณนะผมสนใจตรงเขาเรียกเพื่อนเขาว่าตัวนู้นน่ะเขาเรียกเป็นตัว
อ่า
คุณซุป
เขาเรียกเป็นตัว
เขาไม่เคยให้เกียรติผมเลย
เพื่อนกันเรียกกันเป็นตัวเลยเหรอ
นี่นี่คือการให้เกียรติกันแล้ว
อ๋อเรียกว่าเป็นตัว
เออดีไม่เรียกเป็นต่อน
ผ่อนดิ
แต่ตอนนี้เล็กกว่าอีก
ถ้าอยู่นี่ เก็บเก็บหมักดองไว้ด้วย
อ่า เออ ครับผม
เดี๋ยวเข้าสู่โจทย์ยากต่อไปครับทีมงานครับไปซุปขอโต๊ะปิงปองครับ
ครับ
พิบหลบนิดนึงลูกเดี๋ยวพี่ๆเข้าโต๊ะขึ้นมา
อ๋อแล้วครูซื้อมาเล่นจริงๆฮะแล้วครูมาตีกับใครอ่ะ
ซื้อจริง ที่บ้าน
อุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว เวลาเราเราโต้ลูกปิงปองครับ
ค่ะ
ฝึก basic เนี่ย
ครับ
พี่พี่ป๋องโต้กับอะไรเวลาฝึก basic ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
กำแพงครับ
กำแพงพี่หอยโต้กับอะไรครับ
โต้กับกระดาน
กระดานคือเอาไม้กระดานมาตั้ง
ครับ
แล้วโต้
ใช่
เราท้าโต้เหมือนกันครับแต่เราไม่มีกำแพงเราไม่มีกระดานเราให้โต้บนโต๊ะเนี่ยโต้ตัวเปล่ากับโต๊ะโต้ตรงไหนดีครับ
หืม
โต้กับโต๊ะ
โต๊ะกับโต๊ะเหรอ
ครับ
หืม
แต่มันไม่มีกำแพงไม่มีอะไรที่มันเป็นตัวตั้งฉากสิฮะ
จะไปตรงไหนได้อ่ะขอบเน็ตเหรอคะขอบ
พิบลูก
จริงดิ
เดี๋ยวจะโต้ยังไง
มันเล็กมาก
ท่านผู้การครับแล้วดูดีๆนะครับตรงนี้มันมีสันด้วยนะ
อืม
อ๋อ
มันไม่ง่ายนะครับตรงนี้มีสันด้วย พี่หอยครับ
ครับ
ผมว่าต้องพี่
เฮ้ย คุณถ้าผมไปเผื่อไปทำดีขึ้นมาเนี่ยเขาจะอายนะ
ผมว่าต้องให้เขารู้แล้วบ้างว่าอายสะกดยังไง
เอ้ย
เดี๋ยวนะ
ผมไม่ได้พูดเขาคนเดียวนะ ผมพูดกับพี่ด้วย
โถคุณคุณจะส่งมาขนาดนี้เดี๋ยวมันจะอะอะไรนะ
พี่ พี่ลองดู
ได้สิฮะ
ลองดูเชิญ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 
ได้ฮะได้ฮะได้ฮะ
ทิพลูกขอยืมไม้กับลูกให้พี่พี่หอยหน่อย เที่ยวที่พี่สะดวกเลยนะ
ผมผมรอดูคุณอยู่ผมรอดูคุณอยู่ผมจับตาดูคุณอยู่
จ้าจ้าจ้า
ทิพลูกมาดูผู้ใหญ่ทำลูก
ครับ
พี่พี่ดูตรงดีๆดีๆนะพี่นะ
ฮะ ได้
พี่ครับผมใช้เป็นจับเวลาครับ
ครับ
ทีมงานพี่ซุปขอเวลาขึ้นหน่อยครับ
ไม่ได้
เป้าหมายผมคือยี่สิบวินะครับ
ครับ
มาครับพี่
โอ้ย
ขึ้นนะครับ พี่หอยครับ
บอกแล
ฮะเป็นนาฬิกาเสีย
้ว
นาฬิกาเสียจังหวะไม่ได้จังหวะ
พอที ที
ไม่ได้ว่ะ
มันยาก
ออกไปอีกออกไปอีก
เออ
มันใกล้ไป
พร้อม ไปครับ
โอ้โห หอยเอ้ย
ขอทีขอที
ได้ครับพี่ได้ครับพร้อม ไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณซุปอย่าอย่าหาว่างู้นงี้นะ
ครับ
ผมตีไปมันมีเสียง เฮ้ยมานี่เด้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 
มาจาก
คุณซุปนะตั้งแต่คุณชวนเขาออกมาคุณก็คิดผิดแล้ว
พี่พี่กี่วิ
ผมมากกว่าเขาอะ
พี่มากกว่าเขา
ผมมากกว่าเขาอยู่แล้ว
อ่าลองดู
ผมหนึ่งวิ
ลองดู
ผมเอาไว้ผมห้าวิอะ
อ่าพี่พี่ป๋องห้าวินะพี่ป๋องลองดูนะ
อืม
ไปครับ
ใช้ตาสายตาเราอะฝ้าฟางนี่หอบอยู่นี่แกไปมองนี่
พร้อม ไปครับ
ครับพวกเราอายอายกันพอแล้วล่ะอายกันพอแล้วผมลาละ
พี่ ไม่พี่ป๋องพี่หอยผมแค่จะให้พี่มาดูว่ามันยาก
ไม่ไม่ได้เลย
ยากอันนี้ยาก
ยาก
อันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก
อันนี้อันนี้อันนี้ถือว่ายากอันนี้ถือว่ายาก
ยากมันยากมันยากไม่ได้
นั่นหมายความว่าคนที่ทำได้เนี่ยพื้นฐานเบสิกต้องแน่นมากแล้ว
ครับ
จริง
สายตากับประสาทมือเนี่ยผมมันต้องไวกัน สิ่งที่เราจะท้าน้องนะครับอย่างที่เห็นก็คือว่า ผู้ใหญ่ได้จริงๆศูนย์หรือหนึ่งวิเนี่ยผมว่ามันมันแทบจะเรียกว่ามันมันคือถือจะไม่ได้อะ
อ่า
ๆค่ะ
สิบวิไหวไหมลูก
โอ้โห
เฮ้ย
อือหือ
ยี่สิบวิไหวไหมลูก
เฮ้ย
เฮ้ย
สามสิบวิไหวไหมลูก
ค่อยๆไปลูก
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอสามสิบวิเหรอ
ใช่เหรอ
มันยากนะ
มันสำหรับเรามันเป็นไปไม่ได้เลย
มันดูเป็นไปไม่ได้
มันเล็กมาก ที่พร้อมนะลูก เป้าหมายคือสามสิบวินะ ไปครับ
อ๋อ
อืม
แต่ไงก็ยากอยู่ดี
มันก็ยากอยู่ดีไม่ได้หรอก
โอ้ยากยาก
แต่สมาธิต้องดีมากนะ
สิบวิครับ
ใช่
เนี่ยสมาธิล้วนๆเลยอ่ะ อือหือ
เฮ้ย
อืม
ยี่สิบวิครับ
มันยิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
โอ้ย
โอ้โหกรรมการครับยี่สิบเก้าวิ
อีกวิเดียว
มันมันโหมันเกร็งมากนะ
โห
อืม
พิบลูกอีกวิเดียวลูกขออีกทีนะลูกขออีกทีได้ไหมพวกเราครับกำลังใจน้องภิพหน่อยครับ
โอ้โห
ยากยาก
ยากมาก
คือมันตามันจ้องเขม็งครับ
ใช่ใช่
อีกทีนะลูกนะ
ละสายตาไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วบอกลูก
พร้อมครับ
ไปครับ สิบวิครับ ยี่สิบวิครับ
เฮ้ย
สามสิบแล้วครับ สี่สิบพอแล้วลูก
โอ
โอ้
้
โห
โอ้โห
ไปได้ต่ออีกเนี่ย
โอ้โห
โอ้ถ้าต่อผมว่าได้
ไปได้ต่ออีกอ่ะ
ไปได้อีก
นาทีอ่ะ
ไปได้อีก
คือ
นาทีมี
เชื่อไหมว่าเราเห็นว่าเขาทำแบบนี้ถ้าเราทำเนี่ยก็ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายฮะไม่ง่าย
คือมันมันมือต้องแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับไม้อะ
และตาต้องไวมาก
สมาธิหูพิบสุดยอดลูก
สมาธิสำคัญมาก
ท่านกรรมการครับเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับโจทย์นี้เดี๋ยวจะมีโค้ชมาช่วยน้องด้วยในการส่งลูกครับแต่ก่อนอื่นผมขอตั้งภารกิจก่อนทีมงานครับโจทย์ขึ้นมาเลยครับ
โอ้โห
หืมคืออะไรฮะ
สร้างสรรค์เหลือเกิน
คืออะไรจ๊ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ตีบะหมี่เหรอ
ตีมีแต่ช่างตีให้แตกลงมา
อ๋อ
แล้วต้องช่างอย่างเงี้ย
โอ้นั่นตาช่างเหรอครูเหรอ
คุณว่าเก่งมากครับ
ตบ
คุณว่าอธิบายกติกาเรียบร้อยเลยครับโจทย์เป็นแบบนี้แหละครับ
เอาเลย
โจทย์นี้โชว์ความแม่นยำกับพลังตบครับ ให้น้องตบหรือแบ็กก็ได้ ให้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยแตกแล้วร่วงลงมาให้ได้ปริมาณที่เราต้องการก็คือน้ำหนักยี่สิบกรัม
อืม โอ้โห
ทีเดียวเลยเหรอฮะ
ไม่ต้องทั้งหมดกี่ครั้ง
ภายในเวลาครับ
อ่
อ๋อ
ผมให้เวลาน้องสามสิบวินาที
า
ครับ
ประเด็นคือสามสิบวิเนี่ยต้องตบแม่นถ้าตบไม่โดนก็คือเสียโอกาสไปแล้วแม่นต้องน้ำหนักมากพอจะทำให้บะหมี่สำเร็จรูปแตกแล้วร่วงลงมา
ต้องแรง อ๋อ
โจทย์นี้จะมีคุณครูมาช่วยด้วยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับโค้ชเดชครับ
สวัสดีค่ะ
โค้ชสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหโค้ชดูเด็กมาก
ดีครับโค้ช อืม
โค้ชอายุยี่สิบเท่าไหร่ครับ
สามสิบสามแล้วครับผม
สามสิบสามนะโอ้โหหน้าเด็กมากโค้ชประจำที่ครับ
โอ้ ไม่น่าเชื่อ
พิบลูกเวลาที่เราให้คือ สามสิบวินาทีนะครับ เป้าหมายคือยี่สิบกรัม โค้ชพร้อมนะครับ
ครับผมพร้อม
พี่พร้อมนะลูก กำลังใจกับน้องภิพด้วยครับ พร้อมนะครับ ระวัง เตรียมตัว เข้าสู่ภารกิจครับ
อ่ามา
อุ้ยหล่นครับ
เฮ้ย
ต้องมากพอนะครับน้ำหนักเยอะขึ้นครับ
อืม
อืม
เพิ่งได้สามกรัมครับลูกปิงปองยังไม่นับนะครับมันมีน้ำหนักลูกปิงปองผสมไปด้วยนะครับ
อืม อืม เอ้ย เอ้ยเหนียวได้
คือแน่ๆตอนนี้ครับต้องเกินยี่สิบนะครับ
ได้ โอ้โห เอ้ย เฮ้ย ออกแล้ว
เออเอาเข้าไปลูกเอาเข้าไป
ต่อลูกต่อลูก
เข้าไป แรงแรง
ต่อครับ
แรงแรง
ถอยสองทีลูก ถอยทีลูกหมดเวลาครับ
เออ
โอ้
ท่านผู้การครับ
ต้องลุ้นลูก
ฮะ
คือ
ปิงปองเนี่ย
ตอนนี้มันมีน้ำหนักลูกปิงปองมาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
ค่ะ
เป้าหมายผมอะต้องการยี่สิบกรัม
ค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่เห็นตอนนี้ครับสามสิบเจ็ด ถ้าเราหยิบลูกปิงปองออก จะดูกันว่าเหลือกี่กรัม
โอ้โห
ครับ
ลูกแรกนะครับ ลูกแรก ลูกแรกลดไปประมาณสามกรัมครับลูกที่สอง สามกรัมครับลูกที่สาม สามกรัมลูกสุดท้าย
โหแน่นอน
เย้
เรียบร้อยครับ
ครูสอนปอ
ทะลุเป้าหมายนะครับเราต้องการยี่สิบน้องได้ยี่สิบห้ากรัมครับ
เย้
ขอบคุณนะครับโค้ชเดชครับขอบคุณครับขอบคุณครับพวกเราครับโค้ชเดชครับ
ครับ ขอบคุณครับโค้ชเก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ทีมงานครับรบกวนเก็บอุปกรณ์ภารกิจด้วยครับ
ได้อ่ะเก่งอ่ะ
ทางคณะกรรมการครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้พบกับ ดาวรุ่งของวงการเทเบิลเทนนิสเมืองไทยนะครับเด็กคนนี้คือ ranking อันดับสองของรุ่นอายุเก้าปีครับได้รู้จักกับน้องภิพทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็นเด็กที่ พูดน้อยต่อยหนักมาก
อืม
โอ้โหทั้งลูกตบความแม่นยำความหนักนะลูกแล้วก็สมาธิของหนูอันนี้ครูนับถือเลยตั้งแต่เดาะตรงสันนะมันยากมากนะ
อืม
ใช่ยากมากโค้ช
แล้วยังมาเดาะแบบเร็วๆแบบนั้นอีกอ่ะแสดงว่าที่ผ่านมาภิพฝึกหนักมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ่านี่มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่จะทำให้คนหนึ่งคนประสบความสำเร็จนะลูกตั้งใจทำแล้วก็มีเป้าหมายของเราให้ชัดเจนเนาะว่าเราอยากจะไปเป็นทีมชาติทำเพื่อทั้งตัวเองเพื่อประเทศชาติแล้วก็คนที่เรารักก็คือครอบครัวแล้วก็คุณปู่ของเรานะลูกนะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทางคณะกรรมการครับความฝันที่น้องภิพมาขอจากซูเปอร์เท็นก็คือเขาอยากได้อุปกรณ์ในการแข่งขันและก็ฝึกซ้อมครับอยากได้ไม้แล้วก็ได้หนังครับนี่คือความฝันของน้องภิพครับทั้งสามท่านครับ
เก่งแบบนี้นะฮะสมาธิดีแบบนี้ตั้งใจแบบนี้เราทั้งสามคนนะฮะให้
ผ่านคัรับ
ผ่านคร บ
ขอบคุณครับ
ภิพลูก
ผู้ใหญ่ King Power ทราบในฝีมือทราบในความฝันและความมุ่งมั่นของภิพแล้วท่านให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้กับภิพลูกภิพหันมามองด้านนั้นครับ เอามือปิดตาก่อนลูก พี่พี่ทีมงานครับขอความฝันน้องภิพจาก King Power ครับ ใครเคยเล่นปิงปองจะรู้ว่าอุปกรณ์พวกนี้อยู่กับเราไม่นานมันจะมีการเสื่อมสภาพต้องเปลี่ยนบ่อย ต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับ ภิพเอามือลงก่อนลูก หันมามองได้แล้วครับ นี่มาดูใกล้ๆลูก ไม้และยางครับมอบให้ภิพนะลูกไม่ใช่แค่ตรงนี้นะผู้ใหญ่ King Power มีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้นะลูกมอบให้ลูกจาก King Power สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ ภิพลูกทุกครั้งที่เราแข่งเสร็จ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรหนูก็ต้องไปที่เตียงไปเล่าเรื่องการแข่งขันให้ปู่ฟังใช่ไหมลูกวันนี้ก็เชื่อว่า กลับจากรายการไปก็น่าจะไปเล่าให้ปู่ฟังว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างหนูมีความรู้สึกยังไงจะบอกปู่คนที่ท่านรักหนูมากที่สุดแล้วหนูก็รักท่านมากที่สุดลูก ภิพถอดแมสออกแล้วก็พูดผ่านกล้องนี้เลยลูกอยากจะพูดอะไรกับปู่ครับคนที่เรารักมากที่สุดลูก
ปู่ครับ ผมทำได้แล้ว ก็ รักปู่มากๆ ขอให้หายไวๆครับ
อืม
โตขึ้นจะเป็นนักกีฬาทีมชาติให้ได้ครับ
ขอบคุณมากลูก นี่คือดาวรุ่งอีกหนึ่งดวงของวงการเทเบิลเทนนิสเมืองไทยนะครับน้องภิพจากสตูลครับ ดีใจด้วยนะลูก ท่านผู้การครับตอนนี้มีข่าวดีครับ King Power เนี่ยอายุครบ สามสิบสอง ปีแล้วก็เลยอยากจะชวนท่านผู้ชมเนี่ยมาฉลอง สามสิบสอง ปีกับโปรโมชั่นแรงที่สุดแห่งปี Delight and Surprise เที่ยวทิพย์เที่ยวไม่ได้แต่ใจอยากช็อปครับพบกับสินค้าหลากหลายจากแบรนด์ดังทั่วโลกเลือกช็อปแบบไม่ต้องมี flight บินพร้อม home delivery ส่งฟรีถึงบ้านคุ้มค่ากว่าเดิมครับเมื่อช็อปด้วย Cash Card ชวนกันมาช็อปได้แล้ววันนี้ที่ King Power รางน้ำพัทยาและภูเก็ตหรือช็อปผ่าน สอง ช่องทางการช็อปใหม่ช็อปได้แล้วที่ King Power Call to Shop และ Chat to Shop โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ